สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Runner's Journey Podcast ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ พบกันในวันที่เรายังอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจเอาใจช่วย ช่วงนี้ไม่มีงานวิ่งนะครับ ก็ เราก็คงจะต้องออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน ปกติแล้วงานวิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์เสมอนะฮะ ก็คือถ้วยงานวิ่งนะครับ นอกจากเหรียญรางวัลที่ได้กันทุกคนแล้วนะ ทุกคนที่ได้เหรียญรางวัล แล้วก็มันก็จะมีถ้วย ถ้วยสำหรับแจกตามอันดับนะฮะ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ บางทีก็ห้าถ้วย บางทีก็แบ่งรุ่น บางทีก็โอเวอร์ออลนะครับ ก็ในชีวิตก็ไม่เคยได้ถ้วยกับเขานะฮะ จริงๆก็จะว่าไม่ได้ถ้วยก็ ก็ไม่เชิงนัก ก็เคยได้ถ้วยแบบว่าแต่ว่ามันเป็นโล่ เป็นโล่รางวัลนะฮะ โล่รางวัลสำหรับ คนที่ผ่านการแข่งขัน อันนั้นเป็นการว่ายน้ำข้ามเกาะ เกาะสมุยพังงานนะฮะ ว่ายจากพังงานนะฮะ เรานั่งเรือ เรือ เรือยอชต์ เรือเฟอ เรือ เรือยอชต์นะ เป็น เป็นของชมรมสมุยพังงาน ว่ายน้ำนะ พาคนไป จำได้ว่าปีหนึ่งหนึ่งเจ็ดมั้ง หนึ่งหก หนึ่ง หนึ่งเจ็ด ไม่แน่ใจ พาคนไปปล่อยที่ตรงหาดริ้นนะฮะ หาดริ้นที่พังงาน แล้วก็ว่ายกลับมาที่สมุยระยะทาง สิบห้า กิโลจำได้นะฮะ ก็เป็นถ้วยหรือโล่รางวัลแรกในชีวิต อ้อไม่ใช่ดิ ถ้วยรางวัลแรก โล่รางวัลแรกก็คือ งานว่ายน้ำที่อะไรสักที่นึงเนี่ยที่เป็นบ่อน้ำมันเป็นแบบว่าที่ซ้อมไตรอ่ะ แล้วคนไปแข่งน้อยแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวก beginner ที่เคยไปหัดอะ แล้วผมก็อยากไปว่าย แล้วก็ปรากฏว่าก็ ก็ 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 ก็ได้ถ้วย ได้ ได้โล่นะฮะ แต่ก็คนแข่งน้อย ถือว่าไม่ได้แล้วกัน ถือว่าไม่นับนะฮะ ก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้วยรางวัลไม่เคยได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะคนรอบตัว คนที่เคยไปสัมภาษณ์ได้ถ้วยกันหมดเลยนะฮะ แต่ละคนก็เก่งๆกันทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่เป็นอีลีท หรือแม้กระทั่งเพื่อนที่แบบว่า เพื่อนที่เคยเรียนมาด้วยกัน แล้วก็เพิ่ง เพิ่งวิ่งมาได้ สองสาม ปี โห เธอเก่งมาก ได้ถ้วยเลย เป็นเพื่อนผู้หญิงนะ เป็นเพื่อนผู้หญิง แล้วก็ ก็วิ่งล่าถ้วยตามงาน เรียกว่าได้ถ้วยทุกสัปดาห์นะ มันก็เป็น เป็นอะไรที่แบบว่าผม ผมก็คิดมาตลอดนะ เออ อยากได้ถ้วยบ้างวะ แต่ก็ไม่เคยได้ถ้วย ก็เลยมาคิดได้ว่า เออเราจะมีทัศนะหรือมุมมองต่อถ้วยรางวัลยังไง เพราะว่าบางคนก็อยากได้ถ้วยเหมือนกันเนาะ อยากได้ถ้วยจน จนก่อให้เกิดดราม่าเนาะ มีการ เอ่อ เปลี่ยนบิ๊บ มีการแบบว่า ดราม่าดราม่าอย่างที่เรารู้ๆกันอะนะถ้วยรางวัลดราม่าถ้วยรางวัลวันนี้ก็เลยอยากมาคุยเกี่ยวกับเรื่องถ้วยรางวัลกับถ้วยสุขภาพนะฮะ ถ้วยรางวัลเนี่ยมันมันก็เป็นเห็นเป็นรูปธรรมเนาะแต่ถ้วยสุขภาพเนี่ยมัน มันมองไม่เห็นเนาะแต่มันก็ได้ทุกวันเนาะแต่ถ้วยรางวัลในวันที่ ในวันที่ไม่มีการแข่งขันนะไม่มีการวัดผลนะฮะ มันก็ไม่มีการแจกถ้วยถูกไหมฮะ มันเป็นเครื่องหมายการันตีว่า เราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ถ้วยรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เคยเคยเข้าใกล้เฉียดถ้วยแบบเฉียดสุดๆเนี่ย คือเขามีห้าอันดับนะตอนนั้นงานแข่งไตรที่ สัตหีบหรือพัทยานี่แหละ นานมาละ งานแข่งไตรกีฬานะลงระยะ standard เนี่ย เขาให้ห้ารางวัลห้าถ้วยปรากฏว่าได้ที่เจ็ดเนี่ยอันนั้นคือใกล้ที่สุดละใกล้ที่สุดในชีวิต นอกนั้นไม่เคยได้ถ้วยนะส่วน เป้าหมายถามว่าอยากได้ถ้วยไหมอันนี้ต้องถามกับคุณผู้ฟังเนาะคุณผู้ฟังก็คงมีทั้งขาแรงมีทั้งแบบว่านักวิ่งเพื่อสุขภาพแต่ส่วนใหญ่ก็สุขภาพแหละเพราะว่าขาแรงก็ ก็มีน้อย ในจำเมื่อเทียบสัดส่วนเนาะ คนเก่งใน คนเก่งย่อมมีน้อยกว่าคนที่วิ่งระดับปานกลางหรือระระดับปกติอ่ะแบบ แปลว่าเราก็เป็นคนปกติทั่วไปแหละ จะมีคนเก่งอยู่บนยอดของภูเขาน้ำแข็งอยู่ไม่กี่คน นะฮะหรือบางคนก็ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนที่กลางๆนะเป็นคนที่กลางๆนะครับ อยากตั้งคำถามนะชวนคิดว่า ในชีวิตนี้อยากได้ถ้วยกันไหมฮะ ถ้าถามตัวผมเองนะ ส่วนตัวผมตั้งใจไว้แล้วว่าเออ อยากได้ถ้วยสักครั้งนะ สักครั้งจะอันดับสามอันดับห้าถ้าเกิดเขามี แต่ทีเนี้ย จะทำยังไงจะมีความอยากอย่างเดียว มันก็ มันมันก็มันก็คงไม่ได้หรือจะมีกลยุทธ์ในการเอาถ้วยแบบผิดๆก็ก็ก็คงไม่ถูกหรือจะไปงานวิ่งที่คนแข่งน้อยเพื่อให้ได้ถ้วย มันก็อาจจะไม่ ผมก็อาจจะไม่รู้สึกเต็มที่กับถ้วยรางวัลนั้น ถ้าอยากได้ถ้วยสักครั้งก็อยากได้ถ้วยด้วย performance ที่ดีนะเหมือนเหมือนเคยถามเคยคุยกับแววดาวแววดาวนี่คือนักกีฬานักวิ่งนะ ที่เป็นสาว สาวสองอะสาวประเภทสองอะแล้วก็แต่งแฟนซีเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จัก แววดาวนี่วิ่งดีนะแววดาววิ่งดี แต่ว่าทุกครั้งที่ลงสนาม เธอจะไม่ค่อยมี passion to win ที่แบบจะวิ่งเร็วเพราะว่าเธอแต่งชุดไง เธอแต่งชุดแฟนซีก็วิ่งอยากวิ่งสวยๆอยากนู่นนี่ผมเคยยิงคำถามไปว่าเออแวว แววอยากแววอยากได้ถ้วยไหมอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะคือเธอเคยอาจจะได้ถ้วยจากงานนู้นงานนี้มาแล้ว แต่ผมถามแววแววอยากได้ถ้วยไหมอยากได้ถ้วยป่ะ ทำไมไม่ทำไมไม่ ไม่ถอดชุดแฟนซีนะไม่ถอดชุดที่มันรุงที่มันเยอะอ่ะมันเยอะมันเป็นมันอาจจะทำให้วิ่งช้ากว่าคนทั่วไป แววดาวตอบมาอย่างนี้แววดาวบอกว่า คือถ้าจะได้ถ้วย จะเข้าที่หนึ่ง หรือจะชนะใครเนี่ย ขอแบบว่าได้ถ้วยในแบบแววเออได้ถ้วยในแบบ ใส่ชุดแฟนซีแบบเนี้ย มันเจ๋งกว่ามันแบบว่ามันภูมิใจกว่า นี่คือนี่คือ passion ของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ผมว่า กลับมาที่คำถามของ ของของการว่า ต้องการได้ถ้วยกันไหมสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่เนาะ ผมว่า เอ่อความความอยากได้หรือ passion to win เนี่ย ข้อดีของการอยากได้ถ้วยเนี่ย มันดีนะมันไม่ได้มีมันไม่ได้มันไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่ามันทำให้เรามีเป้าหมาย นะ เป้าหมายในการซ้อม มันทำให้การซ้อมสนุกขึ้นเนาะ ส่วน สำหรับบางคนเนี่ยการได้ถ้วยหมายถึงชีวิตเขาเลยนะ เช่นสมมติ คนที่ไม่มีอาชีพอื่น นักวิ่งที่ล่าถ้วยรางวัลซึ่งก็มีอยู่เยอะพอสมควรเท่าที่ผมรู้จัก อย่างพี่สัญญาเนี่ย หรือพี่หลิงอย่างเงี้ยพี่หลิงช่อทิพย์กันอ่วมเนี่ย แต่เขาก็ไม่ได้พูดหมายความว่าเขาอยากล่าถ้วยนะเขาก็ทำ performance เพราะว่าการได้เงินรางวัลหรือได้ถ้วยของเขาเนี่ย มันจะทำให้สปอนเซอร์มา มันจะทำให้ได้เอาเงินรางวัลนะไปเลี้ยงชีพ ซึ่งก็น่าเห็นใจอย่างเช่น พี่สัญญา ถ้าไม่มี งานแข่ง มันแปลว่าไม่มีรายได้นะ นึกออกไหมฮะ สำหรับนักวิ่งสายสุขภาพอย่างพวกเราเนี่ย วันที่ไม่มีงานแข่ง ฮะ หรือช่วงสถานการณ์แบบนี้เราก็ยังโดนบงชีพด้วยโอเคอาจจะลำบากเรื่องการทำงานนู่นนี่แต่ไม่ใช่ช่องทางรายรับอย่างเดียวจากการวิ่งนะเพราะฉะนั้นข้อดีของการได้ถ้วยมันหนึ่งคือมันทำให้มีเป้าหมายสองก็คือ มันเป็นการเลี้ยงชีพสำหรับบางคน นะเพราะฉะนั้นการการมีเป้าหมาย มันทำให้ซ้อมสนุก มันทำให้การซ้อมแต่ละวันที่กำหนดเป้าหมาย พาตัวเองไปให้ถึงเป้าหมายในแต่ละวันอ่ะมันสนุกมันไม่เบื่อ เพราะเรามีเป้าหมายใหญ่ว่าโอเคเราอยากได้ถ้วยนะ หรือโอเคไม่ต้องอยากได้ถ้วยหรอก อยากได้ สถิติที่ดีขึ้น อันนี้ผมว่า เป็นการตั้งหมุดหมายที่ดีที่ทำให้การวิ่งในแต่ละวันมีความสุขขึ้น อันนี้ก็คือตอบคำถามด้วยในส่วนหนึ่งสำหรับคนที่ถามมาว่าถ้าหมดไฟหรือหมด passion ทำยังไง ผมว่านี่คือหนึ่งอย่าง ตั้งเป้าหมายใหม่ก็คืออยากได้ถ้วยหรืออยากได้สถิติที่ดี แน่นอนสถิติเวลาบางคนก็อาจจะวิ่งเพื่อสถิติเวลาบนนาฬิกาที่ลดลง หรือบางคนก็ขอแค่วิ่งเพื่อให้มีเวลาในชีวิตที่เพิ่มขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่นะ มันมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน หรือจะทั้งสองอย่างก็ได้ไม่ผิดไม่เสียหายนะนั่นคือข้อดีของการ อยากได้ถ้วย อยากมีถ้วย ซึ่งส่วนตัวผมยอมรับว่า เออ ครั้งหนึ่งในชีวิต เออ ก็อยากสักครั้งหนึ่งว่า อยากอยากทดสอบตัวเอง อยากได้ถ้วย นะฮะ เอ่อ เคยได้ เคยได้เหรียญรางวัล อันนี้ไม่ได้ถ้วยนะ ได้เหรียญรางวัลครั้งหนึ่ง เป็นความภูมิใจที่ไม่มีรูปถ่าย แต่ก็อยากจะ แต่ก็เป็น คือมันก็เป็นความภูมิใจเล็กๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ ที่เคยได้ เมื่อตอนอยู่ม.หนึ่งนะ นานมาแล้ว นานมาแล้ว แล้วมาแข่งยิม ยิม ยิมนาสติก ประเทศไทย ชิงแชมป์ประเทศไทย เป็นตัวแทนของจังหวัดนะ ผมอยู่อุตรดิตถ์นะ ก็ได้ที่สามของประเภททีมนะ แข่งแบบทั้งประเทศนะ ก็ได้ที่สามของประเทศทีม ตอนนั้นแข่งพอเอ็กซ์ไซส์กับม้ากระโดดสองอย่างนะ ก็ ก็ย้อนกลับไปทีไรก็นึกถึงแล้วก็ภูมิใจ ก็ทำให้แบบว่าเหมือน เข้าใจความรู้สึกของคนที่ได้ถ้วย สำหรับ ถ้วยวิ่งเนาะ แต่สำหรับถ้วยวิ่งยังไม่เคยได้ ก็เลย ก็เลยตั้งใจว่าเนี่ยแหละ อยากจะได้ถ้วยสักครั้งหนึ่ง แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ แต่ผมว่า พอ อายุเยอะๆไปแล้วก็อาจจะมีโอกาสมากขึ้นมั้ง หรือ หรือไม่รู้ แต่ว่าพอไปดูแล้วจริงๆแล้วรุ่น รุ่น สี่สิบ รุ่น ห้าสิบ นี่แต่ละคนก็แข็งๆทั้งนั้น นะฮะ ก็อย่าไปหวังอะไรกับตรงนั้น แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ยึดติดนะฮะ มาที่คำถาม ลองตอบ ลองตอบตัวเองเนาะว่า คุณผู้ฟังเนาะ ตอบตัวเองว่าอยากได้ถ้วยกันไหมนะ คือ คือลองตั้งเป้าดูว่า เออ ชีวิตนี้ อยากได้ถ้วยสักครั้งหนึ่ง ส่วนสำหรับบางคนที่ได้แล้ว และได้แล้วได้อีก ได้ก็ แนะนำอย่างนี้นะ สำหรับคนที่ถ้วยเยอะนะ แนะนำให้บริจาคถ้วยนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ผมไปสัมภาษณ์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเจจันทบูรณ์ พี่หลิงช่อทิพย์กันอ่วม พี่จรัญนะ หรือใครต่อใครที่มีถ้วยเยอะๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะไปจบที่บริจาคนะ เคยไปถ่ายสัมภาษณ์เจจันทบูรณ์ที่ ที่เชียงใหม่ที่บ้าน บ้านเจก็จะเป็นบ้านเช่าอะนะ บ้านเช่า ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังสร้างบ้านใหม่ บ้านเช่าของเจก็จะ มีถ้วยวางเต็มเลย แล้วก็ แต่ไอ้ความคำว่าเต็มเนี่ย มันคือแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ ออฟฟิศนะ ออฟฟิศ คือเจเขาเป็น มัคคุเทศก์นำท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้ก็ก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของธุรกิจการท่องเที่ยวเนาะ เห็นได้ข่าวว่าเจ มาทำเรื่อง ออนไลน์นะสั่ง สั่งอาหารสั่งน้ำพริกอะไรกับเจก็ลองเข้าไปดูที่ Facebook ของเจหรือไม่ก็ของอุบอิบแล้วก็ไปอุดหนุนกันได้ มาที่ที่เจจันทบูรณ์เรื่องถ้วย ถ้วยที่ อยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยผมไปสัมภาษณ์พี่คนหนึ่งที่เป็นเพื่อนร่วมงาน เขาบอกว่านี่คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเจนะ ถ้วยที่อยู่ที่ที่ที่ทำงาน คือบนชั้นเนี่ย คือคือบนชั้นของที่ออฟฟิศเอ่อมัคคุเทศก์เอ่อบริษัทนำทัวร์ ปั่นจักรยานพายเรืออะไรของเขาเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยถ้วยนะถ้าใครไปดูในรายการชีวิตออกวิ่งนะจะเห็นอยู่ซีนหนึ่งที่ ถ่ายให้เห็นว่าถ้วย เต็มไปหมดเลยเพราะชนะมาแล้วทุกอย่างปั่นจักรยานวิ่งขึ้นดอยวิ่งเทรล คือดาวฮิลหรืออะไรเงี้ยคือคือเขาได้ทุกเขาได้ทุกครั้งที่ลงแข่ง มันก็เลยเยอะมันก็เลยแล้วเขาแข่งมาเป็นสิบปีมันก็ถ้วยเต็มไปหมดเลย นะฮะมาที่ข้อเสียของ มาที่ข้อเสียของของของการ การอยากได้ถ้วยบ้างเนี่ย ผมว่าข้อเสียของการอยากได้ถ้วยหรือการได้ถ้วยแล้วไม่ได้ถ้วยเนี่ย มันทำมันมันอาจจะทำให้เรายึดนะยึด บางคนอาจจะ จมไม่ลงหรือแพ้ไม่เป็นหรือแบบพอแพ้แล้วทุกข์อะไรเงี้ยเหมือนคนเรียนเก่งๆอ่ะ เคยได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เนาะ แล้วพอมีสามตัวนึงเนี่ย โอ้โหทุกข์เลย ส่วนเราเนี่ยคนกลางๆผู้ชายกลางๆหรือแบบนักวิ่งรุ่นกลางๆให้ยันท้ายใกล้ๆท้ายอะไรเงี้ย จะแบบว่าเหมือน นักเรียนที่แบบว่าพอได้เกรดสามแล้วดีใจฉลองอะไรเงี้ย ใช่ไหม คือสำหรับบางคนเนี่ยถ้าถ้าเคยได้ถ้วยแล้วแบบเกิดแพ้หรือ หรือเสียอันดับ คือได้ที่หนึ่งมาแล้วก็มาได้ที่สองเนี่ยถ้ายึดเนี่ย ถ้ายึดเนี่ยมันไม่สนุกแล้วนะ ถ้าแพ้แล้วทุกข์เนี่ยมันไม่สนุกนะเคยไม่ได้เนี่ย ตอนวิ่งอ่ะผมว่าเขาไม่สนุกนะ ก็ก็ก็อาจจะต้อง อืมเขาเรียกอะไรไม่ยึด ไม่ยึดมั่นถือมั่นเนาะแต่อันนี้ก็พูดได้กลางๆแหละเพราะว่าคนไม่เคยได้ถ้วยจะไปบอกอะไรคนได้ถ้วยนะอันนี้ก็รู้สึกว่า พูดไม่ได้เต็มปากนะก็ก็ ไม่มีประสบการณ์ตรงนั้นนะครับ ก็ กลับมาที่การอยากได้ถ้วยวิธีการทำ ผมว่าต้องมองอย่างนี้ มองที่ต้นทุนของเราว่า ว่าเรามีต้นทุนแค่ไหน แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าต้นทุนน้อยแล้วโอกาส มันจะไม่มีนะผมเชื่อว่ามีเพราะผม ส่วนตัวเองแล้วเคยได้ เคยได้ที่เจ็ดนะมันก็อีกสองอันดับนะแต่ว่าแต่ว่าเวลามันก็ค่อนข้างห่างนะแต่มันไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้คือหนึ่งต้องดูต้นทุนของตัวเองนะ ต้นทุนเนี่ย ถามว่าต้นทุนมันมายังไง มันก็มาจากการซ้อมทุกวันนั่นแหละมันมันอาจจะเริ่มช้ากว่าคนอื่นนะแต่ถ้าเราไม่หยุดเนี่ยวันหนึ่งมันจะทันคนอื่นผมว่ามันทันนะอย่างที่สองเนี่ยที่จะทำให้ทันก็คือ เราต้องมีความมุ่งมั่นหรือว่ามี passion เหมือนที่ครูฝนนะที่เคยสัมภาษณ์ไปครูฝนบอกว่าพี่หนุ่มไม่มี passion สำหรับการวิ่ง trail อ่ะ ดูแล้วอ่ะคือซึ่งซึ่งก็จริง สำหรับผมแล้วการวิ่ง trail มันผมไม่ได้ผมไม่ได้ต้องการวิ่งวิ่งเพื่อ performance หรือแบบวิ่งเร็วผมต้องการไปวิ่งไป ผมต้องการวิ่งเล่นในป่าแค่นั้นเองนะแล้วก็ แล้วก็ แต่ถ้าถามว่ามุ่งมั่นมี passion กับ ไตรกีฬามากกว่า คืออยากทำเวลาดีอยากได้ถ้วยกับเขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าวิ่ง trail คือคือไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึก passion ตรงนั้น เพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือถามว่าตัวเองมีต้นทุนไหมอย่างที่สองคือถามว่าตัวเองมุ่งมั่นพอไหมย้อนกลับมาถามตัวเอง และอาจจะต้องถามตัวเองด้วยความสุขคืออะไร ความสุขของการวิ่งคืออะไรความสุขของการวิ่งคือได้ถ้วยไหม นะ คือชนะใคร ชนะใจตัวเองหรือเปล่าหรือชนะใคร ผมว่ามันต้องอ่านมันต้องอาจชนะชนะใจตัวเองก่อนค่อยไปชนะคนอื่น นะฮะเพราะว่า ไอ้การชนะใจตัวเองเนี่ยมันอยู่ที่ตอนซ้อม มันอยู่ที่ตอนซ้อม พอตอนซ้อมเรา reach target ไปถึงนะ พอ reach target ไปถึง มันก็ทำให้ผลของการซ้อมส่งผลไปถึงการแข่ง นะฮะ ชนะใจตัวเอง จึงสำคัญเพราะว่ามันจะพัฒนาตัวเองนะฮะ แต่ก็นั่นแหละว่าบาง race เราก็อาจจะ มุ่งมั่นเพื่อเป็นที่หนึ่งบาง race เราก็อาจจะต้องการชนะตัวเองบาง race เราก็อาจจะวิ่งเพื่อความสุขอย่างที่เราจะเห็นหลายคนที่เป็นนักวิ่งเก่งๆบาง race เขาก็ไปจัดให้เป็น race A อ่าต้องแข่งต้องชนะต้องที่หนึ่งบาง race เขาก็แค่ ทำสถิติ ฮะเหมือนนักกีฬาทีมชาติไทยที่ไปแข่งตามซีเกมเงี้ยเพราะว่ารู้ว่า performance ของเราอาจจะไม่ได้ โอกาสที่ที่ที่หนึ่งไม่ได้แต่โอกาสที่จะทำสถิติที่ดีกว่าเฉพาะตัวเองชนะเฉพาะตัวเอง มันมีโอกาสมากกว่าอันนั้นก็วิ่งก็แล้วแต่นะฮะกลับมาที่คำถามเรื่องถ้วยนะฮะ ก็คิดว่าถ้าใครอยากจะได้ถ้วยผมว่าเป็นไอเดียที่ดีแล้วทำให้ตัวเองมีไฟนะช่วงเวลานี้นี่แหละคือช่วงเวลาแห่งการเก็บตัวอยู่ใน เข้าถ้ำเนาะฝึกวิทยายุทธซ้อมเนาะว่าต้องซ้อมให้ ให้ถึงก่อนนะต้องชนะตัวเองในวันซ้อมก่อนค่อยไปชนะคู่แข่งในวันจริงนะ บางทีซ้อมแย่ ซ้อมครบซ้อมไม่ถึงไม่ตรงกับ target ที่ซ้อมมันก็มันคงมันคงไม่ได้ ฮะ ต้องเอาถ้วยที่บ้านก่อน ความหมายถ้วยที่บ้านคือ ถ้วยสุขภาพอะถ้วยถ้วยที่ได้ในแต่ละวันอะต้องเอาถ้วยที่บ้านก่อน แล้วค่อยเอาไปเอาถ้วยในงานนะฮะผมเชื่อว่าสักวันเนี่ยคนฟังเนี่ย ถ้าถ้าได้ถ้วย คุณก็จะอาจจะมีความสุขในอีกแบบหนึ่งนะ ตัวผมเองก็มีเป้าหมายว่าอยากจะได้ถ้วย แต่ถึงไม่ได้ถ้วยนะ วันนั้นไม่มาไม่มาถึงหรือไม่มีจริง ผมว่าไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยในการซ้อมของแต่ละวัน เราจะได้ถ้วยที่เรียกว่าถ้วยสุขภาพกันทุกคนนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนในวันนี้ถึงจะไม่มีงานแข่งเนาะ ทุกคนก็ต้องได้ถ้วยสุขภาพกันบ้างแหละไม่ว่าจะเล็กๆน้อยๆสิบห้านาทียี่สิบนาที หรือชั่วโมง ถ้วย สุขภาพเนี่ยมันดีตรง ตรงที่ว่า เอ่อ มันไม่ต้องแข่งกับใครนะ อย่างที่สองก็คือฝุ่นไม่เกาะนะขอให้ทุกคน รับถ้วยสุขภาพกัน ทุกคนแล้วก็ทุกวันนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจาก Runner's Journey ผมหนุ่มนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ